Toyota Revo นะครับติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับเป็นหัวบอล50 มิลนะครับลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับตัวบอลเมาส์สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถเหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ชุด S ชุด C นะครับซ่อนอยู่ข้างใต้ทั้งหมดนะครับ มีชุดปลั๊กไฟนะครับ7 พินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟพามาติดหมดนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ของ Toyota Revo นะครับ โอเคขอบคุณครับ